วันนี้ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศการทำกระทงกันนะครับ นี่
นี่ดูหนูไปติดตามกูแล้วนะ
เดี๋ยวเราไปดูห้องอื่นกันนะครับ อันนี้เรา มาดูห้อง สี่จุดห้า นะครับ เรามาแอบดูกันนะครับ ว่าเขากำลังทำอะไรกันอยู่ ปรากฏว่า อันนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการพับนะครับ อันนี้อันที่เสร็จแล้วนะครับ นี่ อันนี้นะครับเสร็จแล้ว อ่า เสร็จแล้วนะครับ อ่า เรามาดูกันนะครับว่า โอ้โห อันนี้หลับไปแล้วนะครับทำเสร็จไปแล้วอ๋อป่วยเหรอ โอ้
อันนี้ไม่สวยเลย
โหอันนี้กระทงจากขนมครับ ขนมอะไรครับเนี่ย
ขนมปลา คนกินได้โคมันกิน
อันนี้เอาไม้หน้าสามใส่กระทงด้วยเหรอครับ
เอามามาตอบมันเชฟช่วยผมเลือกหน่อยจะเอาอันนี้หรือว่าอันนี้
อันนี้สวยกว่า นี่นะครับครูสมะอุ๋ยครับ
ปูปลาร้าครับปูปลาร้า
ครูพละครับ ทำได้ทุกอย่างครับ
ครับ
ยกเว้นกับข้าว
เอาไป
<laughs> นี่นะครับ ครูฟุกกับครูโอสมาลิมครับ ตอนแรกของเด็กก็ดูดีครับ แต่พอครูลิมทำปุ๊บครับ แหลวอูดลูดครับ แหลวอูดลูด นี่เรามาดูนะครับ เป็นห้องสี่นะครับ นี่โอ้โห
จะไปดูในยูทูบนะครู
สีสัน สีสันสวยงามตามท้องเรื่องนะครับ โอ้โห
แล้ว
โอ้โห โอ้โห นี่นะครับกำลังทำกันนะครับ
อ๋อผมจะได้ออก
โอ้โห อันนี้โอ้นี่พับไปมาอย่างสวยเลยครับ โอ้โห โอ้โหนี่โอ้โห อย่างนี้สามารถไปรับจ้างทำบายศรีได้เลยนะครับ เนี่ย
ว้าอันนี้หนูไม่ได้พับเอง
สวยงามมากสวยงามมาก
หนูไม่ได้พับเอง
อ้าว แล้วใครทำให้อ่ะ วาย หลักฐานมีในกล้อง อันนี้นะครับ เรามา โอ้โห สวยงามนะครับ อันนี้กาแฟกับอาทิตย์นะครับ นี่ โอ้โห นักเรียนระวังมือด้วยนะ เวลาปักปึกอะไรอ่ะ อ่ะคุณแชมป์ไปหน่อย อ่า อ๋อนี่อันนี้เพิ่งขึ้นรูปร่างนะครับ ส่วนนี้เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วสวยไหม
เฮ้ยมันมียาฆ่าแมลงหรือเปล่าไปอมหลบเร็วหลบครูแชมป์หน่อย
ป้าสวยไหม
สวยครับสวย
ครูของผมดิ
ไหน โอ้โห
แล้วครูแชมป์ลงกระทงยังไง
ครูไม่ลอย ตอนนี้ กรรมการให้คะแนนนะครับ ฝ่ายแดงได้แก่ อังคณา อังคณาสอมหาชัย ส่วนฝ่ายน้ำเงินได้แก่ ปานสีสอมณีเด้ง
โอ้ ปันสี
อันนี้นะครับ เป็นกระทงของครูอังคณานะครับ
ไม่ใช่
ตั้งราคาไว้ที่แปดร้อยสี่สิบบาท
โห
แต่ถ้าโทรมาตอนนี้เหลือสองบาท อันนี้น้องป่านนะครับ
ช่างกล้องช่างกล้อง
เป็นช่างกล้องนะครับ
อย่าไปลูก
ฮะ
วันนี้ไปลอยกับใครครับ
อ่าเพื่อนค่ะเพื่อน
พูดได้ดีนะครับพูดได้ดีนะครับ
ลากับเพื่อนลากับเพื่อน
ชื่ออะไรครับ
อ่าอ่าอ่าเยอะแยะเยอะแยะเยอะแยะ
ใช่คนที่มารับวันนั้นไหมครับโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไปแล้วไปแล้ว
บอยครูไปลอย
นี่ส่งยังนี่ส่งยัง นี่เสร็จแล้วเหรอได้กี่คะแนนนะ
ยี่สิบเจ็ดค่ะ
ส่งหรือยัง ส่งแล้วนะครับช่วยกันทำความสะอาด เดี๋ยวเราไหนขอดูหน่อยคนนี้เดี๋ยวดูสิ อะไร ได้กี่คะแนนได้กี่คะแนน ส่งยังหนูส่งยัง รีบไปส่งนะ อ่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาดูห้องเรากันนะครับเดี๋ยวเรามาดูห้องเรากันโอ้โหปรากฏว่านี่นี่เสร็จแล้วหนึ่งคนนะครับเอาไปส่งให้ครูนะครูเขา
ทำมัน
คนไหนเสร็จแล้วให้รีบเอาไปส่งเพราะว่าครูเขาเริ่มให้คะแนนนะครับ นี่นะครับครูกำกับการแสดงโดยครูเมย์นะครับ มีฉายาว่าเมย่าซ่าทะลุซอยอะไรเอาไหมเนี่ยไหมเนี่ย
เมย่าซาทะลุซอย
นั่นแน่มันรู้ดี
ไม่ใช่ทำอะไรอ่ะ
ใครบอกใครบอก ใครบอก
เดี๋ยวดูในคลิปเอา
เอาดูในคลิป
ฉันถ่ายคลิปกับแม่มาก
ไม่ใช่เขาพูดเขาพูดพร้อมครูแต่ว่าเขารู้มาก่อน อันนี้ตั้งอกตั้งใจมากเลยนะครับ วันนี้จะเสร็จไหมครับ
เขาบอกว่านี่เขาพับตั้งแต่เมื่อเช้าค่ะครูเขาพับตั้งคืนค่ะครู
<laughs> โม
ใช่มั่วมากโอ้ยเจ็บจริง
ระวังมือระวังมือ วันนี้นะครับ เรามาดู เดี๋ยวมีคะแนนความสะอาดด้วยนะครับ มีคะแนนความสะอาดด้วย ใครเสร็จแล้วทยอยส่งนะครับใครเสร็จแล้วทยอยส่ง จอสสลบุตรเสร็จหรือยังจอสสลบุตร
ยังครับครู
โอ้ เราจะเสกเข็มเข้าท้องนะครับ ปรากฏว่า เด็กเจ็บมือนะครับ เป็นบาดทะยักก็ทำกระทงนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จกันนะครับ เคร่งเครียดของสเตฟานนะครับ ตอนนี้เพิ่งได้แค่เจ็ดกีบนะครับ วันนี้จะทันส่งไหมครับคนอื่นเขาส่งไปแล้วนะครับ เฮ้ยไปยุ่งอะไรเขา เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าสเตฟานจะรอดไหมครับเอาปักเร็วเร็วปักเลยปักเลยสเตฟานจะปักยังไงครับเอาวางไปหนึ่งดอกนะครับหนึ่งดอก วางไปแล้วหนึ่งดอกนะครับ วางดอกที่สองลงไปนะครับ วางดอกที่สามลงไปนะครับ วางดอกที่สี่ลงไปนะครับ อ่า ส่วนเราหันไปทางขวานะครับ เรามาเจอนัชชาของเรานะครับ นัชชาเพิ่งเอาเข็มปักนะครับยังไม่ทันทำอะไรเลย อะไรนะ
รับแนวช่องครูแชมป์
เสร็จแล้วไปส่งเลยไปส่งเลยไปส่งเลย เสร็จแล้วไปส่งเลย ไอ้อันนี้เสร็จยัง เอาถังนมไปทิ้งให้กูหน่อย โอ้สเตฟานกำลังทำครับโอ้โหสเตฟาน ยัดเข้าไปครับ
ช่วยกูคิดตังค์คนละสิบบาทด้วย การที่กูร้อย
อะไรเข้าไปครับ
ช่วยกูคิดตังค์คนละสิบบาทด้วย
เข้าไปครับ
ช่วยกูคิดตังค์คนละสิบบาทด้วย
เข้าไปครับ
ช่วยกูคิดตังค์คนละ สิบบาทด้วย
อะไรนะอะไรนะ ในคลิปได้ยินไหมครับเก็บตังค์เด็กนะครับ แจ้งต้องไปแจ้งลุงนะครับ ทะลึ่ง ลุงผอไม่ใช่ลุง
อย่าลืมซับแนวช่องครูแชมป์ด้วย
สามารถกดติดตามความรู้ใหม่ๆได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซิลทูไทย ดอท โอ อาร์ จี ครูแชมป์ ดอท คอม และ เฟซบุ๊ก ศิษย์ครูแชมป์ครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องศิษย์ครูแชมป์ด้วยนะคะ